สวัสดีครับ มื้อนี้ลงทุ่งนาครับ มาพ้อเต่านาครับ นี่ครับ ติดขี้โคลนครับ ไปบ่ได้ นู่น ติดดินไปบ่ได้ เมื่อกี้ติดอยู่ข้างล่างครับ ติดอยู่ข้างล่าง คลานมาก็หงายทวน หงายทวน เดี๋ยวสิซอยเอาดินออกเด้อครับ สงสัยอยากมาอยู่ทุ่งนา เดี๋ยวดินออกก่อน นี่ครับ เอาดินใต้ท้องออกแล้วเหรอครับ เมื่อกี้ติดดินไปบ่ได้ หงายท้องขึ้น เรียบร้อย ไปเด้อ คืนสู่ธรรมชาติ เฝ้าไฮ่เฝ้านาอยู่นี่แหละ มีลูกมีเต้าออกไปได้หลายตัว